สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มือนี้ยายจ้าไม่กล้าผ้ามวนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
อืมเขาโคเขาป้าเด้อจ้าเด้อนี่
มาพี่น้องมา
อืมมา มันบ่มันก็ติดตามยายเลยเด้อจ้าเด้อนี่อืมไปไปรอออกมารอก่อนเด้อจ้าเด้อ มือนี้ยายมาใกล้อยู่เด้อจ้าเด้อ อืม ไปไปลุ้นบึง เด้อแฟนครับจุผู้ทุกคนเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าเด้อ ยายมาไกลอยู่ มาโคก น้องบัวตากแดดเด้อจ้าเด้อ มันบ่มันก็ติดตามยายเด้อจ้าเด้อรถเพิ่นพามาเด้อจ้าเด้อเพิ่นไปอื่นเอา จ้าไปลุย มากับยายลิงเด้อจ้า <laughs> ไปไป เฮ้ยยายลิงวะ สวยสวยยายมาสวยอยู่ เอาไปลุ่นกับยายกับตาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายก็ไปเร็วบ่ได้เนาะยายก็คอยไปคอยมาแบบพี่น้องเอ้ย เอามาเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อพ่อยายสิแม่แห้งเฮ็ดคลิป ต่อไปเด้อจ้าเนาะ มันยังเท่า เออมาแล้วเด้อจ้าเด้อ พอแล้วเห็นยังละเท่า
เฮ็ดทานบ่
เฮ็ดขาดิ
นี่เฮ็ดโคก นั่นเสื้อขาวๆอยู่
เออดอกแหลกแหกหมานเด้อจ้า
เออเออ
เคยคือเอาเอา เออเอากินเอา โอ้โหกินอยู่เด้อจ้าเนาะ
นี่
นี่ เห็ดขาวๆนั่นมันมันมัน
นี่
เอาเท้าเอาเออ
นี่เขาดอก
เอาไปหนึ่ง
เขา
อืม
เขา เอาแต่ดอกนมเด้อ
เออเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งเออแสบแสบ หนึ่งกี่บอกพริก อืม
เก็บมาแน่ทั้งค่ะ
ไห้
เอาไปหมดบ่
นี่ดอกแหลกแหกหมานอู้เนี่ย เห็ดแบบนี้เลยแสบดีเนาะเถาเนาะ
แสบอยู่ทั้งแสบ
อืม อ๋อ
มามาขอเก็บพวดดอก
ไห้ ดอกแหลกแหกหมานเฮ็ดโพ่น
ดอกจุ่มมันงามๆเลยพี่น้อง
ให้เบิ้งเถาให้เบิ้ง เปิดเอาเบิ้งไกลๆเบิ้งเถา นี่เอาปืนแห้งเออเออน้ำเอาโอ้ย อือเก็บเถาเอาออกดีๆเนี่ยนั่นเออนั่น นี่จุ่มเฮ็ดโพ่นงามๆเนาะจ้าเนาะ
ใจ
อือ เก็บ นี่ พอเฮ็ดโคกแล้วมาพอเฮ็ดโพ่นเนาะจ้าเนาะ
งามๆเลยพี่น้อง
เอองามๆ เฮ็ดโคกก็เอาใส่ถุง ไว้เฮ็ดโพ่นก็ใส่กระตาเนาะพี่น้อง <laughs> เอาไปหนึ่งเฮ็ดโคกไปปื๊ด ยายเคลียเฮ็ดน้ำหมากหมานหมานเลยเด้อจ้าเด้อนี่ สองดอกสามดอก นี่ หาออกใกล้กันกับตาทอง ดอกไม้ งามงาม พี่น้อง นี่จ้า ยายพออยู่แล้วเฮ็ดข้าวแป้งจ้า นี่ อืมยายว่าจะเฮ็ดข้าวแป้งเฮ็ดทานได้จ้าเด้อนี่ เออ มามาแล้วเฮ็ดเฮ็ดทาน ดอกเป็นหมูบ่วะโอ้ยุ่งหลาย เออแต่ท้องไปไก่อ่ะ เจ้าโกกเจ้าปลาไก่มันมันเนี่ยเด้อมาบ่ทันเพิ่นบ่พี่น้องเอ้ย หาจนเมื่อยเอแหล่เจ้าค่อยพอดอกหนึ่ง ตาทอง โอ้ยตาทอง พอบ่ โอ้เสียงตาทองห้องพ่อ ฮะ เออ <laughs> พี่น้องเอ้ยอื่นหากัน หาจนเมื่อยแล้วว่าท่านพ่ออยู่พ่อเฮ็ดจุ่มดอกเดียวบ่เฮ็ดโพน ก็เฮ็ดน้ำหมาก เฮ็ดทานว่าแต่สิเป็นหมูเนาะพี่น้องเนาะ มามาสู้ในกันห่อนห่อนในกันเด้อ แต่ชอบเพิ่นก็ได้เฮ็ดโคก เพิ่นไปไว้ในรถ เพิ่นจะเป็นหนึ่งกินเพิ่นละ เสียบเสียบว่าไปให้คนเฒ่ายาย เอาไปให้คนเฒ่าเดี๋ยวอยู่เฮือนเรากินเฮ็ดโคกดี ยายเก็บสุปีวังนั้นนั่น ปีนั้นยายก็มาเก็บเอาอยู่ ป๊าดพี่น้องยายมาพอเฮ็ดโพดแล้วกินบ่เห็นบ่ นี่นี่นี่เท่า โอ้ย ถึงบ่เป็นไงนี่เลยแหละพุ่น โอ้ยใหญ่หมัน มันมันเปิดออกเลยที่เขา นี่ใหญ่มาพอแล้วขันสิมันขันสิเป็นของเฮาจะเล็กก็เป็นของเฮาเนาะ เปิดออก เอ้ย เอ้ยมันมันมัน เออไม่ยังหาอาหาเห็ดอยู่ โอ้มันมัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บพี่น้องเห็ดพูด
เฮ็ดเขาไข่พี่น้อง
เห็ดเขาไข่เถอะ เหี่ยกันเลยพี่น้องเขาจะเป็นของเฮาจะได้ก็เป็นของเฮาเปิด เอ้ยไม่เห็นไหม
หอมหอมหอมจะค่อยสิ
นี่นี่พี่น้อง
จะค่อยสิหอมเด้อพี่น้องเด้อ
เออเห็นบ่ เบิ่งเขาเบิ่งโอ้ย
งามงามงามพี่น้อง
เออมาพอมาพอละหมด
ย่างมาพี่เลยได้ตรงนึงนี่
อ๋อ มันมัน
เขาเอื่นกันเลยย่าง
พอเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ ขันจิมานขันจิเป็นของเฮาจะได้ก็เป็นของเฮาเอ้ย
ดอกนมบ่มีบ่
สวัสดีจ้านี่ยายหมานยังว่ายายหมานแล้ว เออ ยายมาพอเอาเออเออกระทงมาเก็บนะจ้าเนาะเอ้ยหอนแห้งพี่น้อง เสียงนก จะได้พอบ่ท่าบุญ ยังวะ เออ ให้ตาทองออกมาล่ะ เอ้ยพี่น้อง ยุ่งหลาย เออ เออพี่น้องมาพอ รถมอเตอร์ไซค์เพิ่น ไม่ยังสาว
คอยได้ดอกหนึ่งงามเลยพี่น้องงามงามขนาดนี้
โอ้ย ตาทองพอให้เบิ้งให้เบิ้งเบิ้ง
อืม
นี่ของเฮานี่ไหม
นี่
นี่พี่น้องนี่ได้ปนอยู่เนาะจ้าเนาะ
ก็ได้อยู่นี่พี่
นี่ยายได้ปนอยู่ เออนี่พ่อได้ปนอยู่พี่น้องตัวนี้ของ ร้านสาววอน ไปบัดนี้ ไปหารถเดี๋ยวจ่าเด้อ ไป ไปบัดนี้เฮา ไปหารถไปสิไป หาโค้งใหม่อีก <laughs> เออบรรยากาศก็หอนดีพี่น้อง เขาว่ามันบ่ทันยังออกดีอยู่หมู่เพิ่นว่า เขาก็เงี่ยง กลางคืนน้ำ ดีแล้วยายได้พ่อปน <laughs> ปาดของหลานลาตีคืองามมาเตว่า เดี๋ยวพ่อปนเดี๋ยวพ่อแกงแล้วเนาะ อืมมันนี่ ยายมาโคกบาตากแดดเด้อจ้าบัดนี้ ไปตะทองลุย มาลุ่นอีกเด้อกระจ้าเด้อนี่ เป็นจะได้เท่า อ๋อ หาไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้ยตาข่อยไล่มืดไม่เท่า มันถือแดดแล้วมันไล่ไปมืดเลยพี่น้อง เออ พอได้กินแล้วดอกตายายบัดนี้ จะได้เท่า เออ พอเฮ็ดเป็นแล้วมันเท่า เอา
เตะขาวพี่น้อง
เก็บ นี่
ขาวขาวงามๆเลย
มามาแล้วมาแล้วจ้า อืม เอามีขอเลยตัวนี้มาเด้อ
โอ้มีสื่อได้นี่พี่น้องว่าแม่นมีขอ
<laughs> มามาแล้ว เออพี่น้องเลย ห้อยเขาเคลียร์ขาเคลียร์แน่ ยายพอพอเลยพอจะตาท้องเลยโขกนี่ ไปหาไปเรื่อยๆพี่น้องพูน เท้าพ่อบ้า พูนอุ้ยคือหอมเห็ดโพดแถวนี้ มันเท่าเมดบ่ จะได้แต่ท้อง
บ่หมานเลยพี่น้อง
<laughs> ไปหาไปเรื่อยๆข่อยสิอยู่นี่ ข้องก่อนละหาข่อยหมาน หาเลาะข้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาหาในกันไม่ยังขาวๆเนาะนี่เนาะ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ไม่ยังขาวๆ โอ้ยเห็ดโพนพี่น้องเห็ดโพนเนื้อเห็ดข้าวแป้งเนาะนี่หมานหมานแล้ว นี่เห็ดข้าวแป้งเขาค่อยพ่อแล้วดอกนึงหมานหมานแล้วโอ้ยนี่พ่อเพื่อนครับจ้า เพิ่นอยู่จอมพระเพิ่นว่า
เห็ดปลาแถวเดี๋ยวหูจักก็หมดใจเลย
ตีโอ้ นี่พ่อ
เสียงใหญ่แท้
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อแฟนครับมาพ่อขอบคุณที่เบิ่งยาย ยายเห็นหยังก็เป็นกำลังใจยายนี่ <laughs> ยายก็หาสอนหาสายายพวกออกมามือนี่
หลังหนวดหลังได้ยินว่าปวดแข้งปวดขา
จ้าจ้านี่เห็นบ่ ขายายก็มัดจังสี่ได้จังยายได้ยาง
ไปไกลบ่ค่อยได้
จ้าจ้าจ้ายายไปใกล้บ่ค่อยได้ <laughs> พอแฟนครับเพิ่นมาถามค่ะ
อีกดเบิ่งว่าอ้าวท่านได้ลงคลิปบ่ผม
บ่มือนี้บ่ได้ลงมือนี้
เพราะว่าถ้าถ้าลงถ้าถ้าลงปุ๊บมันก็ดีดเขาของผมเลย
แม่นค่ะลงแต่เช้าอันนี้คันหาแต่บ้านลงแต่เช้าคันมาหาโขงในป่าสิลงสวย อืม
ใช่ใช่ แต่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 ก่อนเนี่ยผมก็
มาพอแฟนครับเลยคุยกัน ถาม ตัวเราเพิ่นอยู่จอมพระได้จ้าเด้อ ยายก็หาเจ็บปลโลดเลยยายเด้นี่เจ็บแขนเจ็บขาเนาะ <laughs> โอ้ยตาทอง พูน ฮะ <laughs> โอ้ย ได้ปนหนึ่งกะมือนี้ได้อยู่เห็นโพดอยู่ปนหนึ่งอยู่จ้า <laughs> ว้า ยายเศร้ากินน้ำขอแน่ แต่ทอก็ไปใกล้ ก็กินน้ำใช้มาโคงนี่ได้สามดอก สี่ดอกมีแต่เห็ดขาวเนาะพี่น้องเนาะ คนหาหลายอยู่พี่น้องเลย เสียงเต็มโขกอยู่พี่น้อง ได้พักผ่อนกินน้ำก่อนเดี๋ยวจะไปใหม่ โอ้ยตาทอง หาย หายสูญเลย ตาทองหายสูญแล้วก็สิยังไปหาตาทองก่อน ไปวันนี้ลูก ไปหาตาทองก่อนมาเนี่ย หอนแห้งพี่น้องเลย อุ้ยมาพอเพศครับเด้อจ้าเด้อหายเบิ่งได้ เอออุ้ย อุ้ยหมานหมาน
ข่อยไปหาเจ้าเรืออยู่เด้ข่อยพ้อแต่ลูกสาวเจ้าเลย
น่ะ
โอ้
ไปหาหมองไหน
ข่อยไปเพศไปหยังข่อยไปเอาบุญนี่ข่อยไปพ้อแต่ลูกสาว
ตี <laughs>
ข่อยใช้ถามลูกสาวเจ้าว่าให้แม่
เออ
พูดอยู่วัด
เออไปวัดว่ะ
ข้างวัดนะเพิ่นก็เฮ็ดโรงทานนะ
เออ แพทย์เขามาวาสนามาพอย่ายพุ่นละ เออขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามยายเด้อขอบคุณแฟนครับ <laughs> ขันยายเดี๋ยวเขาโคเขาป่าก็โดนๆขอยายเดี๋ยวเขา เออไปออกไปหารถห้าพันนี่ตาท่องก็หาอยู่ <laughs> เออ เออไปไปหารถล่ะ เออไปหาเด้อบัดนี้ไปหา ไปเอาเห็ดขมติล่ะ <laughs> แต่ ไปไปเงื่อนใดบ่ใดกะ ไปลุย <laughs> แล้วตีบ่ได้พ่อดอกนะโคงนี่ ตัวนี้ย่ายังได้อยู่เห็ดเห็ดเขาแปลงอยู่สามสี่ดอกอยู่ <laughs> โอ้ยหมานหมานอยู่ได้พ่อเดี๋ยวปนเก้าจังนะ รถห้าเห็ดแต่สามคันแม่นบ่ สองคันสามคันนี่สี่คัน เออพี่น้องเอ้ย <laughs> จักแล้ว หลายคันครับเลยจานนี่
จากรัตนะ
จากรัตนะเพื่อน
อันนี้จากสำโรงทาบด้วยค่ะ
นี่จากสำโรงทาบเพื่อน
ซับหน้าใหม่รอดให้แน่ด้วยค่ะ
จ้าจ้าจ้า โอ้ยดีใจแห้งเด้ ยายก็พวกมา ปีนี้พวกมาบัดตากแดดก็บัดหยังเขาอื่นอยู่ไหม ขอบคุณหลายๆเด้อ
พ่อพ่อเห็นแต่เต้นคุบ
มวนเนาะ ไปเฮ็ดก็บ่ได้มามวนเนาะ จ้า ยายรักเด้อจ้าเด้อ รักนะจุ๊บจุ๊บนะ ยายมวนยายมวนโชคดีจ้าโชคดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ รักนะ คุณตาทองออกมาล่ะเจ้าให้เบิ้งหมานบ่ นี่เจ้าแพทย์ขาเผาเขาพอละ ได้ยิน นี่แหละคู่ชีวิตได้ นี่แหละวัดเนี้ยวัดยังนี่ ตาทองหมานไหนตาทองตาทองหมานไหน จ้าจ้าจ้าบ๊ายบายจ้าโชคดีนะจ้าเด้อ มาเบิ่งเบิ่ง นี่ตาทองได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อแฟนคลับเด้
แล้วแฟนครับบ่ได้จ้า
บ่ได้เด้อจ้าเด้อนี่ยายก็ได้อยู่
บ่ได้เด้อแฟนครับบ่ได้ค่ะ
อ่า
โอ้ตัวนี้ได้อยู่จ้านี่แฟนครับตัวนี้ได้อยู่นี่
นี่
งามเลยนี่
นี่หามาเออหมานหมานเนาะจ้าเนาะ อ้าวบัดนี้ยายก็สิจบคลิป ก็ยายก็สิไปเฮือนยายก็สิจบคลิปมาหาเฮ็ดไปเพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องด้วยจ้าสวัสดีจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยด้วยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เปื่อยเด้อยายก็ มัวแต่เออเราอยู่บ้านไหนให้บอกหูเพื่ออะไรจะบ้าน
ปันเปื้อนคนขายครีม
เออนะ หากหากเพิ่นไปลุยอีหลีเพิ่นว่าเพิ่นไปลุยเพิ่นเงี่ยงหอดกลางคืนเพิ่นหากเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเพิ่นว่าหากไปหากินหาอยากเพิ่นว่า <laughs> นี่นะ โอ้ หานหมากไผ่พุ่นว่ะ อืม เขานี่ แม่น บ้านนี่หยังตัวนี้ บ้าน
แขดอน
แขดอนนะ โอ้ย เพิ่นเฮ็ดทางใหม่เนาะ เออ นี่เพิ่นเฮ็ดทาง ตัวนี้เฮ็ดสะพานเนาะ เสาเฮ็ดสะพาน <laughs> เพิ่นเฮ็ดสะพาน โอ้ย ว่าผิดว่าถูกเนาะ ยังว่าเฮ็ดทาง เฮ็ดทางเนาะ